สวัสดีครับนี่มาถ่ายแนะวิธีนะครับ
ต้องโล นี่ปลาโซ่
เอาเข่งออกจากต้นทุเรียนนะครับ
ต้องโลกับโซ่ใช่ไหม
ลูกค้าถามมาหลายท่านนะครับ ว่าทำยังไง
ลายโลปลาโซ่ก็จะเป็น
นี่นะครับ เราผ่าข้างล่างออกก่อนนะครับ
รายละ
ผ่าด้านล่างออกก่อน
รายละ
นะครับแล้วนี่
เส้น
ลุงเขาได้ใส่เชื้อไตรโคเดอร์มาไว้แล้วนะครับใส่เชื้อไตรโคเดอร์มาเราไม่ใช้ขี้วัวหรือปุ๋ยอะไรรองก้นหลุมนะครับ
รายรายละเจ็ดเส้น ต้นนี้ ร้อยต้นนี้ เจ็ดแปดร้อยโอ้โห
นี่ครับ
อยากให้ทุเรียนนะ
นี่ครับ
นะ โอ้
นี่วิธีผ่านะครับ
รายล้านผมค่ายไปเลี้ยวเก้าร้าย
เอาท้ายออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราได้ยกลงนะครับ
รายล้านนะโทษซื้อ
ครับ นี่นะครับ ระบบรากเต็มนะครับ
ดูทั้งหมดใน
ระบบรากเต็มดินยังใหม่อยู่เลยนะครับ
เจ็ดรายของหมด
ระบบรากเต็มมากนะครับ
นี่อย่างเรื่องนี่ค่าย
ต้นแข็งแรง
เกือบ
น้องเพชรช่วยยกอีกทีนะ นี่ครับดูครับ
นี่รากในสดเลยนะ
ไม่ไม่มี
ไม่มีครับไม่ต้องกลัวครับเอ้ย
ผมนับวันอยู่เหมือนแรกทำไปทำเก่ง
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลย
นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ
เออ
ย้ายลงไปลึกนั่นเออ
เอออ่ะ ดูต้นในตรงโอเค ตามเลย
โอ้สวย
ช่วยบอกว่าช่วย
สวยครับ นี่แล้วก็ผ่าข้างๆออกแบบนี้นะครับ
ซึ่งดินเยอะก็เราทุ่มไม้
ครับ
นู่นมาของ
โอ้ยน้อยนี่พอเรามีนี่ผ้า
รถรถ
ครับ
มาได้เลย
รถวิ่งได้ถูกปก
เอาแบบหัวตัดแบบนี้นะ ถ้าพลาไม่ไม่เก่ง เราทำยังไงก็ได้ให้ดินกระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับ
ถูกต้อง
ให้ดินกระทบกระเทือนน้อยที่สุดต้นจะได้ไม่นะ
อ่าผ่านแล้ว
นะครับ แบบนี้เลยครับ
อ่า ผ่าน
สวยครับ ตั้งต้นให้ตรงก่อนนะไก่
อ่า
ลองลองให้ตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดินแตก
นี่ครับ สวยมากๆนะครับ ที่ดินสวยด้วยนะครับของลูกค้า อ๋อลองให้ตรง ลองตูดเลย นี่ตั้งต้นให้ตรงนะครับ เดี๋ยวเวลาขึ้นแล้วเดี๋ยวเขาจะ เลี้ยว ต้นคดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กบดินให้แน่น เราจะเราจะพยายามให้
ผม นะแก้ว
ดินข้างๆ เราไม่ไปเหยียบตรงที่ดินที่อยู่ในเข่งนะครับ แต่เหยียบรอบๆอัดให้แน่นนะครับ อัดให้แน่น
ของอาจารย์ได้ของพระเป็นมาทำคลิป
อ๋อ
ของหม้อของหม้อเลย
ของหมอพงดิตครับ
โอเคไล่หลายนะ
ของแกปลูกสองพันกว่าต้นนะครับ
อ่า
ของหมอปลูกเรื่อยนั้นก็ยังไปเอาอยู่ทุกวัน
ก็ของหม้อ
ครับของหมอ
ของแกกูไล่ระบบนั่นเลย
สองพันกว่าต้นแล้วแล้ว
สามต้นสองต้น
หมอเก่งครับหมอเก่งนี่ครับ เราจะไม่เอาดินมากบหน้าดินนะครับรากทุเรียนมันเขาเป็นรากอากาศนะครับ
ดูได้
ถ้าเกิด
โอเค
เราให้ลอยแบบนี้มันจะดีกว่านะครับเราจะมันจะดีกว่า
ของผม
แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้านะครับ
ผมพูดว่าไว้รู้เลยว่าบวัดก็ไม่คุยเลยว่า
ราดด้วย ไมโครฟูวิกนะครับสารฮิวมิกหรือสารฟูวิกนะครับ
ผมอาจจะพุทธาได้
อะมิโนเขาจะช่วยเร่งรากนะครับ ปรับสภาพ
เออ
ปรับสภาพดินนะครับ
นี่มันอยู่ทุ่งเขนอนไปดูแลไอ้แต่ดินนี่
นี่ นี่
ตอนนี้ก็นะ
ดินคนละเรื่องกันกับเป็นท่า
นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ
ตอนนี้ก็นะ
ไม่เอาอะไรรองก้นหลุมนะครับ
ถ้ามีมีโอกาส
เราแค่ฆ่าเชื้อราอย่างเดียว
เวลามันไม่ได้รอเราร่มเดนั่นได้เลยใช่ไหม
ครับฆ่าเชื้อราอย่างเดียว นะครับ นี่แบบนี้เลยเดี๋ยวน้องจะอัดน้องจะย่ำไปขอบๆนะครับ
แล้วผมเข้าไปกติเล็กก็ไปพบผีก็เลย
ครับ
กับผีก็แนะนำแล้วก็ทำเลยนี่นี่ใช้เวลาเดือน
ไม่มัน
เออ
เดียวนี่ครับ
เป็นว่าได้น้ำแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มีทุกเจ้านะ
ตอนไปไม่ได้เดินท่อดีนะไม่ได้ทำที่ดิ
ไม่ได้เร่งไม่ได้ทำเร่งได้ที่เลย
โอ้กาที่ว่ามีน้ำมันนี้ไม่ใช่มีทุกคนไอ้
ครับ นี่เรามีทรัพยากรเหนือกว่าเพื่อนแล้วก็จะง่ายครับ
โอ้
เอียงเอียงเอียงเดี๋ยวผมดันไป
พอผมดูดน้ำสองกิโลคิดนะ นี่เห็นมันในบ้านเลยมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เราพออันนี้เราก็โปรโตเลยเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวลูกค้ามีโปรแกรมจะล้มสวนนี้ต่อนะครับ <laughs> ล้มสวนนี้ต่อเลยปลูกทุเรียนต่อเลยดูแลทีเดียว นี่นะครับไก่ย่ำข้างๆให้พี่พี่
นี่จน ท้ายคลิปนี้ผมนี้ผมว่าเล่คนที่เข้ามาเล่หลายคนนี่จง
ครับ
ป้าน
เออ เอาได้ ได้ได้อัดอัดข้างนี้ต้องโกยดินมาหน่อยต้องโกยดินมา นี่นะครับแล้วเดี๋ยว
โอ้ยัง
เดี๋ยวราดด้วยตัวนี้เลยเดี๋ยวผมไปเอาให้ นี่นะครับต้นนี้เพิ่งปลูกเมื่อกี้นะครับปลูกทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ สูงก็สองเมตรครึ่งแล้วนะครับสะใจไปเลยนะครับปลูกแล้วเป็นสวนเลยเดี๋ยวจะตามด้วยตัวนี้นะครับไมโครฟูวิกนะครับช่วยเร่งรากปรับสภาพดินนะครับค่า พี เอช เราได้จะสม่ำเสมอนะครับแล้วก็รากเราจะเดินเร็วเดี๋ยวน้องเขาจะหนึ่งฝาต่อน้ำสิบลิตรราดต้นเราสิบลิตรไปเลยให้ชุ่ม นะครับราดให้ชุ่มไปเลย สวยมากครับเอาไก่ย่ำข้างๆด้วยนะ
ดินมันอยู่ไก่แล้วนี่
นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับอ่าลูกค้าทำตามผมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่เหนือไปกว่านี้นะครับแล้วเวลาปลูกเสร็จนะครับรบกวนรดน้ำให้ชุ่ม ครับรดให้ชุ่มไปเลย <laughs> นี่อย่างสภาพ อย่างสภาพดินแบบนี้นะครับเขาจะซึมน้ำได้เร็ว ซึมน้ำได้เร็วนะครับพอซึมน้ำได้เร็วต้นก็ เราก็เพิ่มระยะเวลารดน้ำหน่อยนะครับ ให้ชุ่มก่อนเลยบอกให้ชุ่มก่อนเลย
เจ็ดวันนะครับ
สวยนะครับต้นนี้สวยครับ ต้นนู้นเพิ่งปลูกก็สวยครับนู้ทางนู้นกำลังลงต้นกันอยู่นะครับ ทางนู้นกำลังลงต้นกันอยู่นะครับ สวนนี้พิเศษหน่อยครับลงให้ทุกต้นเลย พิเศษมากๆขนมาให้ด้วย นะครับขนมาให้ด้วยโอ้โห ขอบคุณน้องเพชรมากๆนะครับขอบคุณมากนี่ว่าปลูกทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะปลูกเอง นะครับผม โอเคต้นตรงสวย โอเคจบคลิปไว้ก่อนนะครับการวิธีเอาเข่งออก เพื่อปลูกต้นทุเรียนนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับสวัสดีครับ